สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับย้อนรอยเล่าเรื่องกษัตริย์ไฟซาลและโยดา ในปีพ.ศ. สองพันสิบเจ็ด นะครับ เมื่อนักเรียนในประเทศซาอุอาระเบีย เปิดหนังสือแบบเรียนวิชาสังคมเล่มใหม่ของตัวเอง ในบทที่ว่าด้วยเรื่องการเข้าร่วมเป็นสมาชิกองค์สหประชาชาติ ทุกคนก็ต้องแปลกใจกับภาพประกอบที่เห็นในหนังสือ เรียกได้ว่าถึงกับตะลึงกันเลยทีเดียวเชียว ไม่นานหลังจากนั้นเรื่องนี้ก็เป็นข่าวดังไปทั่วโลก ภาพดั้งเดิมถูกถ่ายไว้นานก่อนหน้านั้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน หนึ่งเก้าสี่เจ็ด วันที่มีการลงนามในกฎบัตรสหประชาชาติที่จัดขึ้นในนครซานฟรานซิสโก โดยมี ห้าสิบ ชาติส่งตัวแทนเข้ามาร่วมลงนาม กษัตริย์ไฟซาลบินอับดุลละซี ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ เป็นตัวแทนของซาอุอาระเบีย ได้เสด็จไปร่วมพระลงนาม ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ เป็นตัวแทนของซาอุอาระเบีย ได้เสด็จไปร่วมลงพระนาม ส่วนภาพที่มีการใส่โยดาเข้าไปนั้น เกิดขึ้นในปี สองพันสิบสาม โดยศิลปินป๊อปอาร์ตชาวซาอุ ชื่อว่า อับดุลลา อัลเซฮิ หรือชื่อที่เรียกกันในวงการว่าชาวีด เขาเล่าว่าเป็นคนทำภาพนี้ขึ้นมาเอง เป็นหนึ่งในการภาพชุดที่มีผสมความเป็นอดีตเข้ากับวัฒนธรรมป๊อปของโลกตะวันตก นอกเหนือจากภาพนี้แล้วยังมีภาพกัปตันอเมริกา ดาร์ธเวเดอร์อีกด้วย เหตุผลสืบเนื่องมาจากที่เขาเห็นภาพหลายชิ้นที่มีแต่ความเศร้าทั้งสงคราม การก่อการร้าย ความยากจน เขาจึงตัดสินใจทำภาพชุดนี้ขึ้นมา เมื่อได้เห็นภาพของประธานาธิบดีอันวาร์ ชาดัตแห่งอียิปต์ถ่ายคู่กับมิกกี้เมาส์ ยามที่ไปเยือนดิสนีย์แลนด์ เขาเชื่อว่าภาพลักษณ์อย่างนี้สร้างความรู้สึกด้านบวกให้กับผู้คนได้ ชาวิทไม่ทราบว่าเหตุใดภาพของเขาจึงไปอยู่ในหนังสือเรียนวิชาสังคมของประเทศ ผมรู้เรื่องนี้ครั้งแรกตอนที่แม่ของผมเป็นครูสอนชีววิทยา โทรมาถามว่านั่นรูปของแกหรือที่อยู่ในหนังสือนั่นน่ะ ผมไม่มีความตั้งใจใดๆที่จะลบหลู่พระองค์ ผม ผมคิดว่าโยดาทั้งนั้นทั้งฉลาดและเข้มแข็ง มีบุคลิกที่น่านับถือ และมีคำสอนที่ดี คล้ายกับที่พระองค์ทรงมี พวกเราทั้งคนรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่ ต่างก็รักพระองค์กันทั้งนั้น หลังจากเกิดเรื่อง มีการเรียกคืนหนังสือเล่มดังกล่าวจากทุกโรงเรียนทั่วประเทศ นักเรียนทุกคนได้รับฉบับใหม่ที่ไม่มีปรมาจารย์โยดาอยู่ในภาพ จากการสืบสวนพบว่าข้อผิดพลาดดังกล่าวเกิดจากความหละหลวมของเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการศึกษาที่ไม่ตรวจสอบต้นฉบับให้ละเอียดก่อนสั่งพิมพ์ เหตุดังกล่าวได้รับความวิจารณ์ด้านบวกและด้านลบมากมายจากสาธารณชน บ้างตำหนิไม่เข้าใจว่าภาพดังกล่าวผ่านมาหลายขั้นตอนของการพิสูจน์ก่อนตีพิมพ์ได้อย่างไร แต่ก็มีไม่น้อยที่มองว่าเป็นเรื่องน่ารักดี ปลัดกระทรวงการศึกษาธิการและเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องก็ถูกลงโทษโดยการปลดออกจากตำแหน่ง ขอบคุณมากที่รับฟังนะครับ